แข้งขี้บ่นมีสะดุ้งเป็นแถวคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติ หรือ IFAB จ่อทดสอบกฎ sin-bins ไล่นักเตะเถียงผู้ตัดสินไปพักข้างสนามเป็นเวลา สิบ นาที วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบหก แข้งขี้บ่นมีสะดุ้งเป็นแถวเป็นแน่ เมื่อทางคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือ IFAB เตรียมที่จะทดสอบกฎ sin-bins ที่จะอัญเชิญนักเตะที่เถียงผู้ตัดสินไปพักข้างสนามเป็นเวลา สิบ นาทีด้วยกัน โดยกฎดังกล่าวนี้อาจถูกใช้ในวงการฟุตบอลในฤดูกาลหน้า โดยพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ในข่ายของลีกระดับสูงที่ถูกทดสอบดังกล่าวเดิมทีนั้นกฎ sin-bins มีการใช้กันในการแข่งขันกีฬารักบี้อยู่แล้ว แต่ล่าสุดคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติ หรือ IFAB เกิดอาการปิ๊งไอเดียในการทดลองปรับใช้ในกีฬาฟุตบอลด้วยเพื่อหวังลดจำนวนการฟาวล์ในเชิงแท็กติกตลอดจนหวังลดจำนวนนักเตะโต้เถียงผู้ตัดสินที่เกิดเหตุการณ์บ่อยครั้งในปัจจุบัน สำหรับกฎ sin-bins ถูกเปรียบว่าเป็นใบส้มที่อยู่ตรงกลางระหว่างใบเหลืองและใบแดง ซึ่งจริงๆ แล้วกฎดังกล่าวนี้เคยถูกนำมาทดลองใช้ในลีกฟุตบอลระดับล่างเมื่อราวๆสี่ปีที่แล้ว และผลของการใช้กฎนี้ทำให้สามารถลดอัตราการฟาวล์ทางแท็กติกลงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว